สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Strinova นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม shooting ที่มี skill ด้วยนั่นเองนะผู้ชมครับนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองนะครับน่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่หลายคนเฝ้ารอคอยมาพร้อมกราฟิกสไตล์อนิเมะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับตัวเกมจะเป็นกราฟิกสไตล์อนิเมะแบบนี้เลยนั่นเองคุณผู้ชมครับมาในมุมมองบุคคลที่3นะตัวละครเกมนี้จะมีไฮไลท์ที่สามารถกลายร่างหรือแปลงร่างเป็น 2D ได้นะครับแบบนี้เนาะแล้วก็สามารถทำการ ปีนป่ายพวกกำแพงได้อะไรแบบนี้เพิ่มเติมด้วยนั่นเองคุณผู้ชมครับ นี่ครับนะ ปึ๊บ นี่ทำการต่อสู้แบบนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปเล่นบางโหมดนะครับตัวละครมันจะมี skill ทักษะตัวละครเพิ่มเติมด้วยนะครับนะ เอ้ยโดนเอา มันสามารถทำการล่อนได้ด้วยนะครับ นะหนีออกมากัน โอเค วิ่งโอ้โหโดนจนได้ คือมันสามารถ มันจะมีจุดที่สามารถปีนป่ายได้ครับแบบเนี้ย แล้วก็ล่อนแบบนี้ได้นะครับเนี่ยปีนป่ายแล้วก็ทำการแอบเป็นสติกเกอร์แบบนี้ก็สามารถทำได้นะคือเกมนี้มันมีไฮไลท์หลายอย่างนะครับแต่ว่าตอนที่เราเป็นสติกเกอร์อะไรแบบนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับนะ เนี่ย กด E เท่านั้นนะผู้ชมครับ แล้วก็สามารถทำการล่อนแบบนี้ได้เนี่ยถ้ากระโดดออกมาจากที่สูงนะครับสามารถทำการล่อนได้ โอ้ยถอยกันถอยกันถอยกัน ลองปืนนี่ดิ อูซี่ครับอูซี่
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
เกมนี้มันมีค่อนข้างหลากหลายโหมดนะครับ ที่เราเล่นเป็นแค่ทีม Deathmatch โหมดธรรมดานะครับมีพวกดัน payload มีอะไรแบบนี้ให้เราได้เล่นในเกมด้วยนะครับนะ ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับใครที่ชอบ shooting นะครับเป็นกราฟิกแบบอนิเมะแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ถือว่าน่าสนใจอยู่นะ โอเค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  เดี๋ยวถอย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  เราจะเล่นอาวุธอันนี้ทำไมเนี่ย เราเล่นอันนี้ดีกว่า อุ้ยโดนว่ะโดนว่ะอือหือ ถึงที่เลยนะมาบวกถึงที่เลยนะครับเฮ้ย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  คือที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นช่วง tutorial เนี่ยครับมันจะมีมันเป็นบอท 100% เลยนะครับ บอท 100% เลย นี่เรียบร้อยเรียบร้อย อันนี้ออกไปไม่ได้เนาะมันอยู่ในพื้นที่แบบโอ้โดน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  แม่งจะออกไปซ่าสักนิดหนึ่งนะครับไม่ได้นะ โอเคโอ้โหโดน อือหือ รอก่อนรอก่อนรอก่อน โอเค เหลือ5ตัวนะครับเราก็จะผ่านตัวภารกิจตรงนี้ไปได้แล้วนะครับก็คือ50ตัวละครเท่านั้นเองนะ อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหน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 อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ โอเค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 ไหม โอเคโอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ผ่านในตัวภารกิจไปที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นในรอบจริงกันบ้างนะครับจะเจอผู้เล่นอื่นจริงๆภายในเกมแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับในรอบนี้นะ โอเค อยู่ไหนกันเอ่ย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  นี่เจอผู้เล่นจริงแล้วนะครับ ไม่ใช่ที่เราเล่นแบบเมื่อกี้เรานะครับมีผู้เล่นจริงเข้ามาปนๆกันด้วยนะ โอเคโอเคโอ้โหโดดกันเป็นลิงเลยเว้ย ไปก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โดดกันเป็นลิงเลย โอ้โหกลายร่างเป็น2D 2D 2D <laughs> มันเป็นไฮไลท์ของเกมเลยนะครับในการแปลงเป็น 2D นะ ดีนะครับเอาไว้หลบนู่นนี่นั่น โอเค มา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 ต่อต่อต่อ หลบกันหลบกันหลบกัน ดีนะแม่งเพื่อนเก่ง เพื่อนเก่งนะครับเพื่อนเก่ง กลายร่างกันแล้วกันหลบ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 โอ้โหโดนจนได้ เราสามารถเปลี่ยนตัว ไอตัวนี้ได้นะครับเขาเรียกอะไรนะ ตัวฮีโร่นะครับหรือว่ามันเรียกว่า agent นะครับเราสามารถกดตัว H นะครับทำการเปลี่ยน agent ได้นะ เพราะว่าแต่ละตัวมันจะถืออาวุธที่แตกต่างกันไปนะโดยประมาณใช่ไหมแต่ทำไมมันเหมือนถืออันเดียวกันเลย ตอนแรกคิดว่าจะถือแตกต่างกันนะ นี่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 โอ้โหโดนว่ะ เรากำลังลุมเขาอยู่ใช่ไหมเนี่ย นี่ครับ อาวุธพื้นฐานแตกต่างกันอยู่นะ โอ้โหโดนว่ะโอ้โหไม่กอด โดนอะไรกันขนาดนี้ นี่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  นี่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  <laughs> ยิงอัดไปยิงอัดไปอัดไป ยิงอัดไป
Let's recover.
อัดไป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  อัดไป ขึ้นไปไหนแล้วขึ้นไปข้างบนแล้ว สามารถปีนได้นะครับถ้ามันเป็น มันจะมีจุดที่เราสามารถปีนได้แบบเนี้ย จริงๆเราสามารถแอบก็ค่อนข้างเนียนประมาณนึงนะ เนียนประมาณนึงอยู่ โอ้ยค่อนข้างสูสีนะครับ มันน่าจะมีผู้เล่นกับบอทรวมๆกันนะเพราะว่ามันยังไม่ได้ตึงมืออะไรขนาดนั้นผู้ชมครับแต่ว่าโดดกันเป็นลิงเลย โดดกันเป็นลิงเลยเฮ้ย อยู่ไหนกันอีก
10 more kills to win.
เหลือแค่10 คิวนะครับ ผมว่ามันน่าจะมีบอทประมาณ 80% เนาะตอนแรกคิดว่าจะเป็นผู้เล่นทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันเข้ามาแล้วให้กดเลือกตัวละครอะไรแบบนี้นะ
Your guard down, huh?
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอกทำการ จัดการอีกแค่7ตัวนะครับ
5 more kills to win.
โอเคเหลือ4ตัวแล้ว โดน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  โอเค เหลือ2ตัวเหลือ2ตัว
One more kill to win.
เรียบร้อยครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Efforts. If you're feeling down,
ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวละครใน เกมนี้กันบ้างนะครับตัวละครแต่ละตัวจะแบ่งเป็นสาย
why don't you
นะครับผม
Told me the mask would protect me,
บางตัวก็จะเป็น support เป็น
no matter where I
damage เป็นแท้งหรืออะไรแบบนี้นะครับนะมันจะมีในส่วนของตัว skill ทักษะของตัวละครบอกอยู่นะว่าตัวไหนเป็นสายอะไรนะครับอย่างเช่นมีสาย spy มีสาย heal อะไรแบบนี้ทุกผู้ชมครับตัวละครออกแบบมาสไตล์อนิเมะแบบน่ารักดีนะตัวละครผู้หญิงคือดูดีเลยนะครับผู้ชายเราอย่าไปสนใจนะ
Can you keep up with my rhythm?
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลย ฮอนไคเหรอฮอนใช่ไหม ผมฮอนไคเหรอนั่นแหละ
Can you keep up with
เนี่ยตัวละครมันแบบคุ้นหูคุ้นตาดีนะครับนะ
Preparation is
นอกจากนี้นะครับยังมีปุ่มเพย์ตรงนี้นะครับก็จะมีพวกการสร้างห้องโหมดต่างๆให้เราได้เล่นกันด้วยเนาะเอาเป็นว่าใครที่สนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ